โอมือโชเปอร์สวัสดีครับ ผักกูดต้มกะทิใส่กุ้งแห้งเมนูนี้พอจะเป็นเมนูโปรดใครได้บ้างครับ หน้าฝนทีไรผักกูดก็คือเยอะมากๆวันนี้ก็เลยชวนหลานๆมาเก็บและระหว่างที่ฟีฟ่ากำลังเก็บผักกูดอยู่ผมก็มาเก็บนี่เลยครับ
และ
ดอกบอนไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมแต่อยากจะบอกว่าเอาไปต้มใส่แคบหมูก็คืออร่อยมากๆครับ
ไม่
วันนี้น้องมือมือก็มาด้วยกำลังเก็บผักแว่นอยู่ช่วงนี้ไม่ว่าจะไปทางไหนบรรยากาศก็คือชุ่มฉ่ำสดชื่นมากๆครับ
ช่วง
อันนี้ภาษากะเหรี่ยงเรียกเกิบโปดอกเก็บไปเก็บมาสักพักหนึ่งตอนนี้ฟีฟ่าบอกว่าได้ผักกูดเยอะแล้วครับไม่รอช้ากลับกระท่อมเพื่อไปทำเมนูกันต่อ
เก็บ ไม่
กลับมาถึงก็แบ่งหน้าที่กันน้องมือมือเป็นคนหุงข้าวส่วนผมก็จะล้างผักกูดที่ได้มาครับเมนูต้มกะทิใส่ผักกูดวันนี้ผมจะใส่กุ้งแห้งด้วยนะครับ
ส่วน เม
และเจ้าตัวเล็กของเราฟีฟ่าก็จะทำหน้าที่เป็นคนตำเครื่องปรุงส่วนน้ำข้าวของเราก็แห้งแล้วยกลงมาจากเตากูดของเราพร้อมแล้วครับ
ส่วน ผัก
ตั้งกระทะเริ่มทำเมนูกันเลยแรกเราจะมาต้มกะทินะครับ
อย่าง
ซึ่งวันนี้ผมเลือกใช้เป็นกะทิตราอร่อยดีเป็นหัวกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์มาพร้อมกับแพ็กเกจใหม่ที่เชฟชุมพลเชฟมิชนารีสตาร์สองดาวการันตีคุณภาพ เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกเลยครับใช้ไฟอ่อนๆต่อด้วยใส่เครื่องปรุงที่ตำไว้แล้วก็กุ้งแห้งครับ
ใช้
ชอบกะทิของอร่อยดีมากๆครับ เพราะว่าขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ระหว่างนี้หลานเจ้าตัวเล็กฟีฟ่าก็มาเก็บยอดเสาวรสเดี๋ยวจะเอาไปต้มจิ้มกินกับน้ำพริกครับบรรยากาศข้างนอกตอนนี้ฝนตกเหมือนที่ทุกคนเห็นเลยครับผักแว่นที่น้องมือมือเก็บก่อนหน้านี้ก็จะเอามาล้างอีกรอบนึงก่อนเอาไปกินที่ของเราก็ได้ที่แล้วใส่ผักลงไปครับผักกูดของเราที่เตรียมไว้ก็คือใส่ทั้งหมดเลยนะครับทุกคน
ระหว่าง บรรยากาศ ผัก กะทิ
ตอนนี้กุ้งแห้งของเราก็สุกแล้วเหมือนกันนะครับ คนไปคนมาเบาๆสักหน่อยต่อด้วยเราจะใส่หัวกะทิอีกรอบหนึ่งนะครับน้ำกะทิของเราจะได้เข้มข้นอร่อยดี ต้มต่อให้น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งตอนนี้เมนูของเราก็สุกแล้วนะครับ ยกลงมาจากเตา เวลานี้น้ำมือก็มาตักเข้ารอเราเรียบร้อยแล้วครับทุกคนเห็นไหมครับว่ากะทิของอร่อยดีทำแกงแล้วข้นกำลังดีเลยทีเดียวครับ
ทุกคน
ไม่ข้นจนเกินไปน่าทานมากๆเลยครับ บอกเลยอร่อยดีคำนี้มีคุณค่าและการันตีคุณภาพผมจึงเลือกใช้หัวกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของตราอร่อยดีมาตลอดครับ